อีหยัง
ใส่หลับไฟเด็
ทูยูสิทูยูทูยู
เอาไฟก่อนจุดไฟก่อนให้อาร์ตหาก่อน อาร์ตหาไฟแช็กหน่อย
ไม่เห็น เนี่ยพี่ไผ่โอ้ย
วันนี้วันเกิดใคร
ครับมาชูดู
วันเกิดลุงวิทย์
ดังจุกลุงบิ๊ก
อ่ะหนูนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะ นั่งลงดี
เดี๋ยวจะให้เป่านะ แล้วทูยูลุงวิทย์นะ
ๆเอายาย ยายแตน
น้องพลอยเรียกยายแตนหน่อย
เรียกยายแตนเร็ว ยายแตนมา
เรียกได้ยัง ถ้าไม่เรียกไม่ให้ทูยูนะ ได้ยินไหม
อีก
ไปได้มาเร็ว
โอ้ย โอ้
ยายแตนมาเร็ว
ทุเรียนไหม
อะไรเร็วหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy
birthday ร้องเพลงด้วย
birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
เอาเพื่ออะไร
อาทูยูหรือยัง
เฮ้ยยังไม่ร้องเลย
บอกลุงวิทย์ก่อนลุงวิทย์
ยะจกปากไม่นะลูกล่ะ
ลุงวิทย์
ตามพูดตามอ่ะเอาพูดตามนะ ลุงวิทย์
ลุงบิ๊ก
วันนี้ วันเกิด อายุ เป็นเพียง ฟังยายพูดก่อน
มีคนเนี่ยเป่า
ตัวเลข ไม่ต้องแก่ มีเงินน้องเพชรน้องพลอย
น้ำเพชรนะ
อาร์ตด้วยเหรอ
อาร์ตไปที่ข้างหน่อย
โอ้อาร์ตมันติข้างแล้วขอให้
อันนี้หน่อยอาร์ต
ตามยาย ขอให้
เอาพลอยพูด
พลอยพูดบ่นี่
พลอยพูดอ่ะขอให้ ลุงวิทย์ แข็งแรง
นานๆ เป็นคนน่ารัก ของน้องพลอย
เอา
ก็ดีวะ
เอา
ห่วย
Happy birthday
to you
เป่า
เป่า
เอาเป่าเร็ว
เป่าขอบคุณค่ะ เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
เอาหอมแก้มลุงวิทย์ก่อน
หอมแก้มลุงด้วยหอมแก้มลุงด้วย เย้เอาเป่าอีกไหมเป่าอีกไหม เป่าอีกเป่าอีก
มีอีกไหม
เอาเป่าอีกเหรอ
Happy birthday
Happy birthday อ๋อต้องเอาให้หมด
ให้หมดเลย เอาทีนี้น้องเพชรน้องพลอยเป็นคนร้องนะ เอาให้หมดเลยลุงเล็กเอาจะ
เออจ้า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  เออจ้าเออจ้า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 เออจ้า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 
เอาพูดใหม่พูดใหม่ Happy birthday to
to อะไร
มันดังมันติด
เออเขาเป่าแล้วเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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 เออ
เป็นทมน้ำลายใส่
อยากกินเค้กยัง โอ้ยอยากกินตัวนี้
โอเค สุขสันต์วันเกิดลุงวิทย์นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อยู่ตรงไหนเอาไฟตรงนี้เลยมา มาทางนี้ค่ะ
พี่ลินมาพี่ลินนั่งนี่เลย
ไปนี่นั่งนั่งนั่งตรงนี้เรามาหนึ่งใกล้
นั่ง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 
ๆเอานี่นี่ไงนี่ไงพี่ลินนั่งแล้ว
เอาพี่มาข้างหน้าเออ
ถ่ายรูปนะโอ้ยมือกล้องคอยเอามันนี่ก่อนมาก่อนมาก่อน
ลูก มานี่พ่อถ่ายรูปให้ มานั่งตรงนี้เร็ว
เรียนชุดขาวด้วยมาไปอยู่ตรงไหนเอาไฟตรงนี้เลยมา